ทุกคนครับ encoder decoder model นะครับเป็นเอ่อเป็นการนำไอเดียที่เราพูดถึงกันมาแล้วจากคลิปที่แล้วนะครับ คือไอเดียของของ conditional language model นะครับ แล้วก็โมเดลเอ่อไอเดียของ อาร์ เอ็น เอ็น เนี่ยเอามารวมกันทำให้มันเกิด sequence to sequence model ขึ้นมาได้นะครับ Neural Machine Translation นะครับ จุดเริ่มต้นของมันก็คือเราต้องการใช้ Deep Learning นะครับ หรือ Neural Network เนี่ยมาใช้สำหรับการทำ Machine Translation นะครับ ในการแปลภาษา Encoder Decoder Model เนี่ยมันเป็นชื่อตระกูลของโมเดลนะครับ ซึ่งมันก็คือ Conditional Language Model ประเภทหนึ่งนะครับ โดยที่เงื่อนไขของมันเนี่ยคือ text ที่เป็นภาษาต้นฉบับนะครับ แล้วก็ output เนี่ยจะเป็น text ของคำแปลนะครับ แล้วก็อย่างอย่างที่พูดไปแล้วในคลิป intro นะครับทุกคนว่า input เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับที่เราอยากกำหนดเช่นอาจจะเป็นเอ่อ text ที่ยากๆ output อาจจะเป็น text ที่ง่ายๆ ก็ได้ หรือ input ที่เป็นเงื่อนไขเนี่ยอาจจะเป็นเอ่อ text ที่มีข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์อยู่แล้ว output เป็น text ที่มันถูกแก้ไขแล้วนะครับ อันนี้ใช้แทนกันได้หมดเลยนะครับ แต่ในคลิปนี้พี่จะใช้ neural machine trans เอ่อใช้โจทย์เป็น machine translation นะครับเพื่อเป็นตัวอย่าง แต่ว่าเออให้ลองนึกไว้เนี่ยว่าเราสามารถ apply ไปกับโจทย์อื่น ๆ ที่ต้องการจะ generate text จาก text ขึ้นมานะครับ โอเค ลองมาลงลึกถึงคำว่า encode นะครับ encode ถ้าเกิดเราพูดถึงของ machine translation นะครับ คือการแปลงให้ text เนี่ยมันกลายเป็น embedding ให้ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ย process นี้กระบวนการนี้นะครับ เราเรียกว่า encode นะครับ คือการแปลงประโยคให้กลายเป็น embedding โมเดลที่ encode เนี่ยเราจะเรียกว่า encoder นะครับ ก็คือตัว encode นั่นเองนะครับ มีวิธีไหนบ้างในการ encode จริงๆ ก็มีวิธีแบบง่ายสุดนะครับ ที่เราเคยเห็นกันมาตั้งแต่ต้นเทอมก็คือการแปลงให้แต่ละคำเนี่ยมันกลายเป็น embedding นะครับ เพราะว่า embedding เนี่ยเป็นตัวที่มันอมความหมายเก็บความหมายของแต่ละคำเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้ embedding เนี่ยทำให้โมเดลมันทำอะไรก็ได้เนี่ยให้มันกลายเป็น sentence embedding ให้ได้ วิธีที่ง่ายที่สุดคือ average นะครับ ก็คือหาค่าเฉลี่ยของมันไปก็โอเคนะครับ แต่ว่าผลออกมามันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้สิ่งที่เขาเอ่อค้นพบกัน ต่อมาเราก็มีโมเดลที่มันที่มันเยี่ยมกว่านี้ใช่ไหมก็คือ BiLSTM นะครับ ซึ่งเราก็คงคุ้นเคยกันมาแล้วนะครับ มันเป็น อาร์ เอ็น เอ็น ประเภทหนึ่ง เพื่อทบทวนนะครับ BiLSTM มันเออมันช่วยยังไงใช่ไหม BiLSTM คือมันให้เวลาเราจะเราสามารถคำนวณ hidden activation ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็คือการแปลง embedding ธรรมดาเนี่ยให้มันดู context มากขึ้น ดู context ทั้งจากซ้ายและ context ทั้งจากขวา เราจะดูว่า Hidden activation ก็คือ embedding ใหม่ที่ได้มาจากแต่ละตำแหน่งเนี่ย เช่นจาก I เนี่ยมันก็ถูกแปลงให้มันเป็นอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ have ก็ถูกแปลงให้เป็นอีกอันหนึ่ง A ก็ถูกแปลงให้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่ BiLSTM ทำได้ก็คือคำนวณ embedding อันใหม่ขึ้นมาว่างั้นเถอะ โดยที่ดู context ของทั้งประโยครวมกันทั้งจากซ้ายไปทั้งทั้งอยู่ทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งขวารวมกันนะครับ พอเราได้ hidden activation มาแล้วเนี่ยเออวิธีที่จะทำให้มันกลายเป็น sentence embedding ได้ก็คืออาจจะเอามาเฉลี่ยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะมีเอ่ออันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร ก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเออโมเดลเนี่ยมีโอกาสได้เอา context มาขยำรวมกันเนี่ยทำให้ได้ embedding ที่มันมีที่มันดีขึ้นนะครับ มันมี context มากขึ้น ไม่ใช่แค่เออ A แล้วก็รู้ว่ามันคือ embedding จะเป็นอะไรนะครับ โอเค อันนี้ขอจริงๆ วิธี encoder เนี่ยมันมีมีอีกหลายแบบนะครับ จะใช้ ซี เอ็น เอ็น ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เอ่อ transformer จะใช้เอ่อวิธีอื่นก็ได้ แต่ในคลิปนี้ขอยกตัวอย่างเป็น BiLSTM ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างนิยม แล้วก็ทุกคนหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันมาบ้างแล้วนะครับอ่ะโอเค วิธีการนำมาเป็น conditional แอล เอ็ม เนี่ยก็คือว่าเราทำยังไงทำ text ที่เป็น input เนี่ยนะครับ ให้มันเป็น feature vector ให้ได้นะครับ ก็คือเป็น embedding อันหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาใช้สำหรับในการทำ แอล เอ็ม นะครับ เห็นไหมว่ามัน condition ไปบนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในประโยคนี้มันถูก encode มาอยู่ในใน vector อันนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้อันนี้แหละเป็นตัวในการคำนวณว่า probability ของคำที่อยู่ถัดไปเนี่ยคือคำว่าอะไรนะครับ โดยที่เราจะให้สัญญาณในการเริ่ม generate โดยการใช้ symbol ที่ชื่อว่า อี โอ เอส นะครับ ซึ่งมันจริงมันย่อมาจาก end of sentence นะครับ อันนี้ไม่ได้ยากอะไร language model ใช่ไหมครับ มันก็สามารถคำนวณได้แล้วว่า probability ของคำถัดไปคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา train neural เอ็ม ที เนี่ยสำหรับ encoder กับ decoder model นะครับตรงฝั่งขวานะครับ อันนี้เรียกว่า decoder model เรียกตรงนี้เรียกว่า decoder นะครับ ตรงนี้เรียกว่า decoder ตรงฝั่งนี้เราเรียกว่า encoder นะครับ เลยเรียกว่า encoder decoder model คราวนี้อ่ะคราวนี้เราก็ได้ทางฝั่งขวาเนี่ยคือ language model ที่เราเคยเห็นมาแล้วใช่ไหมครับ คือเราสามารถคำนวณ probability ของแต่ละคำได้ โดยที่เรามี condition ขึ้นมาใหม่ก็คือ x นะครับ เห็นไหมว่าเวลาคำนวณ probability ของแต่ละตำแหน่งเนี่ยเรามี x อยู่ ซึ่ง x คืออะไร x ก็คือ vector อันนี้นะครับ ที่เก็บความหมายของภาษาที่ที่เราเอาเข้าไปใน encoder ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าโมเดลมัน work จริงเนี่ย Conditional language model เนี่ยมันก็ควรจะสามารถคำนวณ probability ของคำที่อยู่ใน corpus ที่เป็นคำแปลได้อย่างแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานำมา train เนี่ยเราก็ต้องใช้ parallel corpus เช่นเดียวกับตอนที่เราทำเอ่อ เอ็ม ที แบบ statistical นะครับ ก็คือเราต้องเอาเอ่อประโยคที่เป็นภาษาต้นทางเนี่ยใส่เข้าไปใน encoder แล้วก็เอาคำแปลของประโยคนั้นน่ะมาใส่เข้ามาเออตอนที่เรา train conditional language model นะครับ เช่น ข้าพเจ้ามีความฝันเนี่ยเอออาจจะเป็นคำแปลของ I have a dream ที่อยู่ใน corpus ของเราเนี่ยเราคราวนี้เราก็ทำยังไงก็ได้ เวลาตอน train เนี่ยมันก็จะพยายาม encode ให้ดีที่สุด แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันสามารถคำนวณ probability ของแต่ละคำที่มันอยู่ใน corpus ของเราเนี่ยให้ได้แม่นยำมากที่สุดนะครับ โอเค ถึงตอนนี้อาจจะพอเห็นกันมาบ้างแล้วเนะว่าทำยังไงใช่ไหมเวลาเราเราจะทำแหล่งเอ่อ conditional language model ในการทำ machine translation เนี่ยก็คือเราจะ encode ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อทวงตอนจังหวะของการแปลเนี่ยเราก็ใช้ d เราก็ใช้ decode นะครับ โอเค แล้วตอน decode เนี่ย decode ยังไงนะครับ ก็วิธีการ decode ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ decoder ที่เป็น แอล เอส ที เอ็ม นะครับ decoder ก็ใช้ใช้โมเดลได้ได้หลายแบบนะครับ จะยกตัวอย่างอันนึงคือ แอล เอส ที เอ็ม ก็คือ I มันคือไปง่ายๆมันคือ อาร์ เอ็น เอ็น นะครับ มันคือ อาร์ เอ็น เอ็น แอล เอ็ม นะครับ ซึ่งเราพูดไปแล้วเนอะเมื่อ สอง คลิปที่แล้วว่า อาร์ เอ็น เอ็น แอล เอ็ม เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็มันก็คือมันจะใช้ แอล เอส ที เอ็ม ใช่ไหมในในการคำนวณ probability ต่างๆนะครับ โดยที่ context ที่มันได้ตอนแรกเนี่ยคือมันมาจากตัวนี้นะครับ ใช่ไหมอันนี้จริงๆแล้วมันต้องการจะ represent ตัวแปรอันนี้นะครับ ซึ่งเป็น condition ของเรา อันนี้เป็น condition ที่เป็นเงื่อนไขที่เราระบุลงไปตอนแรกนะครับ ถูกไหมเสร็จแล้ว embedding อันใหม่เนี่ยที่มามามามีส่วนช่วยในการคำนวณเนี่ยคืออันนี้นะครับ ก็คือ embedding ของ อี โอ เอส ก็คือ end of sentence เนี่ยเป็นตัว signal ว่าเออช่วยแปลให้หน่อยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ embedding สอง อันใช่ไหมมามาเออมารวมกันในการคำในในการคำนวณให้มันเป็นฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ พอได้ได้เป็นฟีเจอร์มาแล้วปุ๊บ คราวนี้เราก็เอาเข้า dense layer ตรงตรงนี้นะครับ dense layer แล้วก็แปลงออกมาให้มันเป็น probability ที่อยู่ในแต่ละที่ของแต่ละคำที่อยู่ใน vocabulary ที่อยู่ฝั่งภาษาไทยนะครับ ซึ่งในที่นี้อาจจะเห็นว่าเออถ้าเกิดโมเดลมันดีจริงเนี่ย มันก็ควรจะให้คำว่าข้าพเจ้าเนี่ยสูงสุดไปนะครับ โอเค แต่ตอนจังหวะ decode มันไม่เหมือนกับจังหวะ generate ใช่ไหมครับ เราไม่ได้ต้องการหา เราไม่ต้องการ generate คำแปลที่มันสุ่มใช่ไหมต้องการคำแปลที่ดีที่สุดนะครับ วิธีการได้คำแปลที่ดีสุดอันนี้พูดยากใช่ไหมเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ ไอ้คำแรกๆด้วย ถ้าคำแรกๆเราแปลผิด มันก็อาจจะแปลผิดไปไปไปรวดไปเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆคำว่าข้าพเจ้าเนี่ยมันอาจจะผิดก็ได้นะมันอาจจะแปลว่าผมก็ได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าคำที่อยู่ถัดมาเนี่ยมันมันคำว่าอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นคำแปลที่ดีเนี่ยจริงๆเราต้องดูทางก้อนใช่ไหมไม่ได้ดูจากซ้ายไปขวาอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือความยากนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับอะไร เหมือนกับตอนที่เราทำ statistical machine learning ธรรมดา เพราะนั้นวิธีที่เราจะใช้นะครับก็คือเราจะทำ beam search นะครับทำ beam search คือยังไง เราก็อันนี้มีมีคลิปไปให้แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้ว ก็คือเราจะเก็บ hypothesis เอาไว้ เพราะว่าตอนแรกเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าอันไหนจะดีกว่ากันใช่ไหมข้าพเจ้าหรือผมหรือดิฉันหรือมีใช่ไหมครับ อันนี้มันต้องดู context ต้องดูคำถัดๆไปด้วยว่าเออมันควรจะขึ้นต้นด้วยคำว่าข้าพเจ้าหรือเปล่า หรือมันจะขึ้นควรจะขึ้นต้นด้วยคำว่าผมไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บเป็น เก็บ hypothesis เก็บเป็น hypothesis ไปนะครับว่า เอ๊ะ เราเรามี hypothesis เกี่ยวกับการแปลอันนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ ก็จะใช้เอ่อ beam search นะครับ ซึ่งเราจะเก็บ context vector เอาไว้นะครับ ก็คืออันนี้ใช่ไหมที่เราคำนวณออกมานะครับ แล้วก็เอาไปคำนวณ เอ่อเอา feed เข้าไป ให้ตำแหน่งถัดมา แล้วก็ให้มันเอาไปคำนวณ probability ถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา decode เนี่ยมันก็มันก็พยายาม search หาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากจะ commit เนี่ยถ้าเกิดเราเออใช้เออ เราเรา บอกไปเลยว่าอ๋อคำแรกต้องเป็นคำว่าข้าพเจ้าเนี่ยเออมันเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดโมเดลมันผิดไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยทุกอย่างก็จะผิดตามไปกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่อยาก commit เราเลยบอกว่าเอ๊ะขอขอเก็บเป็น candidate เอาไว้ก่อนเออแล้วรอมาดูกันต่อต่อไปว่าใครจะชนะนะครับ โอเค ก็ทำอย่างนี้ถัดๆไปเรื่อยๆนะครับคำที่เราแปลขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็น context ของในในการคำนวณ probability ของคำถัดไปนะครับของคำแปลที่อยู่ถัดไป เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าลองเอามารวมกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาเรามันเหมือนกับการแปลจริง ๆ เลยใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราเออจะแปลเนี่ยเราต้องดูอะไรนะครับ เราต้องดูประโยคต้นก่อนใช่ไหมซึ่งอ่ะทำไมมันถูก encode ไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ factor ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ translation model นะครับ ถูกไหมเพราะว่าเวลาเราจะแปลเนี่ยเราก็ต้องดูประโยคต้นว่าความหมายมันคืออะไรนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย อันนี้เรา มันเปรียบได้กับอะไร มันเปรียบได้กับ language model นะครับ Language model คือเราต้องการจะเอาให้ชัวร์ว่าเออคำคำที่เราแปลออกมาเนี่ยมันไปด้วยกันได้ใช่ไหมมันถูก grammar ระดับภาษามันคล้ายกันนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ neural เอ็ม ที เนี่ยมันก็มีส่วนคล้ายคลึงกับ statistical เอ็ม ที นะครับ เพียงแต่ว่ามันทำรวบรวบไปเลยทีเดียวนะครับ ใน statistical เอ็ม ที เราแยกกันชัดเจนว่าเออ translation model เนี่ยเออมันแปลได้ความครบถ้วนไหม แล้วเอาคะแนนมาบวกกับ language model คือดูว่าเวลาแปลออกมาแล้วมันสละสลวยไหมนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำ neural เอ็ม ที เนี่ยเราจะเอามารวมกันในรูปแบบของ encoder decoder model นะครับ เพื่อที่จะเออรวบไปทั้งจังหวะที่เราต้องการเก็บ translation model กับ language model เอาไว้ด้วยกันครับ โอเค ขอสรุป encoder decoder model นะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแรกของการสร้าง machine translation model ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ มันจะประกอบไปด้วยส่วนประกอบหลักๆ สอง สองส่วนนะครับ คือ encoder encoder คือเป็นโมเดลอะไรก็ได้นะครับ ที่เปลี่ยนภาษาต้นฉบับให้เป็นเวกเตอร์นะครับ อันนี้เขาจะพูดเป็นรวมๆก่อนนะว่าเออ encoder ควรจะเป็นอะไรดี ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับทุกคน ส่วน decoder เนี่ยก็เป็นส่วนที่ใช้ในการ generate คำแปลจริงๆนะครับ ซึ่งเราบอกว่าอันนี้มันเป็น conditional language model นะครับ ผมเออพี่เลยพูดกันมาตั้งยืดตั้งยาวว่าจะพูดถึงเอ่อ อาร์ เอ็น เอ็น ทำไม จะมาพูดถึง conditional language model ทำไมนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ decoder นะครับ ที่เอามาใช้ใน model architecture อันนี้นะครับ decoder มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ คือมันรับ vector จาก encoder เนี่ยมาเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมในการ generate คำถัดไปนะครับ ซึ่งใน context ของการทำ machine translation เนี่ยมันก็คือคำแปลนั่นเองนะครับ ทุกคนครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ encoder decoder model นะครับ แต่ว่ามันก็สรุปว่าโมเดลที่เราทำมาในลักษณะนี้มันก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นก้าวใหม่ของการทำ machine translation ในยุคนั้นนะครับ ก็คือว่า เอ๊ะ เรารู้แล้วว่าเวลาเราจะต้องการ represent อะไรที่เกี่ยวกับภาษาเนี่ยเราควรจะใช้ neural network นะครับในการ encode ความหมายของมันเข้ามานะครับ แต่ว่าไอเดียนี้มันยังไม่สมบูรณ์สักทีเดียว ทุกคนครับ คลิปต่อไปเราจะมาพูดถึง encoder decoder model with attention นะครับ ก็คือเราทำยังไงก็ได้พยายามให้มัน encode ได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วเวลา decode ก็อยากให้ทำให้มันดีกว่านี้ แทนที่จะใช้แค่ แอล เอส ที เอ็ม เฉยๆนะครับ รอชมในคลิปถัดไปครับทุกคน